ภารกิจของกองร้อยฐานช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่สองในตอนฐานปฏิบัติการชั่วคราวส่วนแยกเมืองรุมเบกไปติดตามพร้อมกันค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาติดตามการปฏิบัติภารกิจของกองร้อยฐานช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่สองตอนฐานปฏิบัติการชั่วคราวส่วนแยกเมืองรุมเบกตอนที่สองครับภารกิจหลักของกองร้อยฐานช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่สองส่วนแยกเมืองรุมเบกมีภารกิจหลักที่สำคัญคือการซ่อมแซมปรับปรุงเส้นทางส่งกำลังบำรุงของสหประชาชาติสามเส้นทางประกอบด้วยเส้นทางด้านทิศเหนือทิศตะวันตกและทิศใต้ของเมืองรุมเบกรวมระยะทางสามร้อยสี่สิบเก้ากิโลเมตรโดยเป็นเส้นทางคมนาคมหลักที่เชื่อมระหว่างภาคเหนือและภาคตะวันตกของสาธารณรัฐเซาท์ซูดานปัจจุบันดำเนินการแล้วเสร็จจำนวนสองเส้นทางและอยู่ระหว่างดำเนินการอีกหนึ่งเส้นทางด้วยระยะทางที่ห่างไกลระหว่างค่ายพักกับพื้นที่ปฏิบัติงานหมวดก่อสร้างทางระดับส่วนแยกเมืองรุมเบกจึงตั้งฐานปฏิบัติการชั่วคราวนอกค่ายพักเพื่อง่ายต่อการเดินทางและสำรวจเส้นทางโดยก่อนออกปฏิบัติงานได้ประสานการปฏิบัติกับฝ่ายวิศวกรรมของ ยู เอ็น เพื่อขอรับเอกสารในการเดินทางออกปฏิบัติงานนอกค่ายพักความเป็นอยู่ของกำลังพลในฐานปฏิบัติการชั่วคราวสามารถดำรงอยู่ได้ด้วยดีและสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเป็นเพราะความสามารถของกำลังพลและความเอาใจใส่ของผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้นที่ให้การเอาใจใส่ดูแลเป็นอย่างดีแม้ว่าสถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่ปฏิบัติงานช่างจะลดน้อยลงแล้วก็ตามแต่ยังคงมีความเสี่ยงที่จะเกิดสถานการณ์ความขัดแย้งภายในท้องถิ่นได้ดังนั้นจึงได้รับการสนับสนุนกำลังพลจากกองพันฐานราบประเทศเนปาลเพื่อระวังป้องกันภัยในขณะปฏิบัติงานช่าง
Good afternoon, sir. First of all, I would like to uh, gratitude from my company commander and me myself, myself for providing us such a precious moment to speak something uh, about our feelings uh, to work jointly with your troops. Me myself, Captain Dipesh uh, from NEPBAT one and serving as a U N peacekeeper since last seven months. We have established a T O B from March twenty-two uh, to provide force protection for Thai engineers platoon, which are continuing their, uh, M S R maintenance tasks in Rumbek Town's road axis. It's a great opportunity for us to work jointly in such a threat environment effectively as a peacekeeper.
Without good coordination, it is very difficult to run our tasks in an effective manner. It is also a time to share a skill between us what we have learned from our institution. By working together with uh, your troops, we feel very delight and also great opportunity for us to learn a lot of things from your troops, sir. They are so dedicated in their tasks, though uh, it's a very tough uh, time to work in such an extreme climate. They are also very helpful and merciful. Uh, so we feel very glad to work jointly with your troops. We are also very thankful to United Nations to provide such a precious movement to work together with foreign troops in a foreign terrain in an effective manner. At last, not least, we are very happy to give us a chance to share our feeling uh, and experience with your troops. Thank you, sir.
นอกจากปฏิบัติงานช่างแล้ว ยังได้ปฏิบัติงานกิจการพลเรือนควบคู่กันไปด้วย เพื่อสร้างรอยยิ้มและมิตรภาพ ระหว่างประชาชนและหน่วยทหารในพื้นที่ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น จากภารกิจที่ท้าทาย เพราะต้องดำเนินการภายใต้ความขาดแคลนในพื้นที่ภารกิจ แต่ด้วยความรู้ความสามารถ และความเพียรพยายามของเหล่าทหารช่าง กองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่สอง ส่วนแยกเมืองรุมเบก จึงทำให้สามารถปฏิบัติงานช่างสำเร็จตามเป้าหมายของภารกิจได้เป็นอย่างดี และได้รับคำชื่นชมจากทุกภาคส่วน ภารกิจการซ่อมแซมปรับปรุง เส้นทางส่งกำลังบำรุงของสหประชาชาติ เพื่อให้เกิดสันติภาพ และให้ประชาชนชาวเซาท์ซูดานมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นับเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่ง ในฐานะตัวแทนของประเทศไทย ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสันติภาพอย่างยั่งยืน ณ สาธารณรัฐเซาท์ซูดาน